สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันศุกร์นะครับ สถานการณ์ของ SET วันนี้กลับมาพลิกมาบวกอีกครั้งหลังจากที่ลงไป สิบ จุดเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงเช้า ห้าโมงเช้านะครับ ราคาของ SET บวกอยู่ หกจุดสอง หกจุดหกสอง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าจุดสามห้า จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็เช่นเดียวกันนะครับ อยู่โซนบวกนะครับ บวก หนึ่งจุดสองสาม จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามจุดสองสอง จุดนะครับ ส่วนค่าทองคำนะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสองจุดสามหนึ่ง ออนต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ค่าน้ำมันล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสี่สอง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Brent Spot อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสามหนึ่ง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทไทยก็ ดูเหมือนว่า ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมานิดเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งแปด เยน บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ปิดบวกขึ้นมา หกสิบสองจุดเก้าห้า จุดนะครับ ถือว่า เลยทำให้ราคาของ SET นั้นบวกขึ้นมาได้นะครับ วันนี้เราจะไปดูนะครับ เช่นเดิมนะครับ ซ้ำๆของเดิมเหมือนของเมื่อวานนี้ครับ เอามาอัปเดตกันนะครับว่าเราได้วิเคราะห์ไว้อย่างไร แล้วตอนนี้มันอัปเดตแล้วราคามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ โดยดู Most Active Volume นะครับ มีวันนี้ก็คือคล้ายๆของเมื่อวานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูไปทีละตัวเลยนะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนั่นก็ บ้านปูนะครับ ยังคงที่จะต้อง sideway down ลงไปนะครับ ไปดูจังหวะ ของทั้งหมดนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมายังลบอยู่ สิบสี่ จุดนะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ เก้า จุดนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ เก้า จุดนะครับ อยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะครับ ลดไปที่เปอร์เซ็นต์นะครับ สาม เดือนลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่ง เดือนลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ล่าสุดก็ลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี สิบเอ็ด เท่า มี ยิว สิบสามจุดสามแปด แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แล้วก็ ปันผลล่าสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะจริงๆของกราฟนะครับ ว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ จังหวะเขายังคง sideway ลงมานะครับ ก็ถือว่า จ้องเราจะต้องดูจังหวะอย่าเพิ่งเข้านะครับ เพราะว่าราคายังคงจะลงได้อีกนะครับ ตัวนี้ แน่นอนว่าทุกคนอยากได้กำไรนะครับ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบในคลิปก่อนหน้านะครับว่า บ้านปูยังจะคง sideway down ลงมาได้อีกนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope นะครับ ราคามันยังคง sideway อยู่ใน sentiment ลบนะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงจะลงได้อีกนะครับ เราถามว่าจะลงได้เมื่อไหร่ แล้วจะรอได้ยังไงนะครับ ก็ต้องปล่อยให้มันลงไปอีกนะครับ ราคาก็จะย่อตัวลงไปอีก แล้วก็ จากจังหวะของ อาร์ เอส ไอ หรือ เอ็ม เอ ซี ดี ยังชี้ลงแล้วก็ volume ล่าสุดนั้นเป็น volume สีแดงนะครับหมายความว่าขายซะส่วนใหญ่นะครับนักลงทุนขายซะส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดห้าหกห้าเจ็ด เจ็ดสิบจุดเจ็ดเจ็ด million นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบ้านปูนี้ ถือว่าเราต้องจับตาดูนะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับบ้านปูถ้าเกิดลงต่ำให้เรารับซื้อเข้าไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ต่ำพอนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าเราขออนุญาตอ้างอิงนะครับว่า ราคานะครับเมื่อเมื่อสัมพันธ์กับเวลานะครับเมื่อราคาสัมพันธ์กับเวลานะครับ ไปทางขวามือนะครับ เป็น infinity นะครับ ราคานะครับย้อนนะครับดูหลักฐานดูพื้นฐานของการไล่ราคาของเรานะครับ กับเวลานะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดและกรอบ linear regression ต่ำสุด เมื่อเข้ามาเริ่มต้นเข้ามาราคาสูงสุดจะลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติแล้วมันจะขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติแล้วก็จะลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติเป็นเช่นนี้เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับดูจากตรงนี้นะครับ ถ้ามันเข้ามาที่สูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ทีนี้จังหวะนี้คือมันเป็นจังหวะขาลงเพราะฉะนั้นรอได้ใช่ไหมครับท่านนักลงทุนครับ อดใจรออีกนิดนึงนะครับให้เขาลงมาต่ำสุดแล้วทีนี้เขาจะสวิงกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนี่คือจุดที่เราจะเข้าทำกำไร พอจะเข้าใจใช่ไหมครับท่านนักลงทุนครับ อันนี้เป็น basic เป็นพื้นฐานของของราคานะครับเป็น life cycle ของราคานะครับ มันคือวงจรชีวิตของราคานั่นเองนะครับเมื่อมันลงต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นสูงสุดเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่มันจะลงต่ำสุดละตัวนี้ก็คือถ้า ถ้าเราดูจากหลักเกณฑ์ของ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ จะต้องลงไปที่ สิบเจ็ด นะครับ ถ้าถ้าเราจะรอตรงนั้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ต้องลงไปที่ สิบเจ็ด หรือลงไปที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วมันจะดีดกลับขึ้นมานะครับแล้วมันจะดีดกลับขึ้นมาเพราะนั้นเราต้องรอดูจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ว่า เมื่อไหร่มันจะโค้งกลับขึ้นมานะครับก็เป็นเมื่อนั้นที่เราจะเข้าช้อนซื้อนะครับเพราะนั้น เมื่อไหร่ที่จะซื้อก็รอ เอ็ม เอ ซี ดี ให้โค้งขึ้นไปหรือหักโค้งกลับขึ้นไป ที่ ที่เส้น zero นะครับเพราะฉะนั้น ให้รอซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถึงจะได้กำไรนะครับแล้วถามว่าจังหวะต่อไปเนี่ยมันจะมีโอกาสทำกำไรได้ไหมแน่นอนครับไตรมาสที่สี่นะครับของ ตัว ตัวแพลตฟอร์มของรอดูว่าผลการดำเนินงานไตรมาสที่สี่นั้นจะออก เมื่อไหร่นะครับนะจะเป็นสิ้นปีนี้นะครับในเดือนธันวาคมนี้ก็ ก็จะออกมาเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นกันนะครับว่าบ้านปูจะได้ rebound หรือ turnaround ราคากลับขึ้นมาได้อย่างงดงามอีกเช่นเคยหรือเปล่านะครับ ก็เป็นจังหวะแบบนี้นะครับสำหรับบ้านปูนะครับ ถัดมานะครับ JAS นะครับ JAS ช่วงนี้ก็กำลังจะประกาศ หลังจากที่ไม่ได้ไม่ได้มีการปันผลนานนะครับ JAS ล่าสุดก็มีการปันผล เพราะฉะนั้นราคาก็ดูเหมือนว่ากำลังจะค่อยๆย่อลงไปนะครับ คือเขาจะย่อไปถึงวันที่ สิบสาม คือวันที่ประกาศ เอ็กซ์ ดี นะครับ เพราะฉะนั้น ตัว JAS นี่ก็ต้องรอดูจังหวะนะครับ แต่ว่า JAS นี่ราคา สาม บาทอยู่แค่ปากซอยนะครับ เราเคยเรียนให้ท่านทราบแล้วครับว่าการเคลื่อนขึ้นที่การเคลื่อนที่ของราคา JAS นี่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ถ้าหุ้นใดก็ตามที่มีผลการดำเนินงานที่ดี แล้วมีเงินสดอยู่ในมือเยอะนะครับ ย้ำหลายหลายครั้งนะครับ JAS นี่น่าที่จะราคาที่จะพุ่งขึ้นมา ถ้าผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ออกมาสวยงามหรือ เอฟ สี่สิบห้า ของผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ออกมาก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ รอดูกันนะครับว่า JAS ราคาจะพุ่งขึ้นไป สาม บาทนี่แค่ปากปากซอยนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ เข้าไปดูจังหวะของ JAS กันนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูที่ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ บวกไป สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี สิบสี่ เท่านะครับ ไม่มี yield แล้วก็มี อี พี เอส เพียง ศูนย์จุดสามหนึ่ง เอ่อ ศูนย์จุดสามศูนย์ สตางค์ แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ จำไว้นะครับว่า JAS เพิ่งได้รับการปันผลระหว่างกาลนะครับ ครั้งแรกนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ วันที่ สิบสาม นี้นะครับ ก็ต้องอาจจะรอซื้อในวันที่ สิบสาม ก็ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าราคาก็จะต่ำลงไปได้อีกนะครับ จังหวะของ JAS นั้นนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ว่าจังหวะเป็นอย่างไรนะครับกำลังพยายามนะครับ จังหวะของ JAS นั้นยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าราคาต่างๆ ก็กำลังจะย่อตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนอยากจะได้ได้ได้กำไรก็ต้องรอเข้า JAS นะครับ เพราะว่าราคา สาม บาทของ JAS นี้แค่ปากซอยนะครับ สาม บาทนะครับ ราคาของ JAS นะครับ JAS สาม บาทนี่ก็น่าสนใจนะครับ ลองดูนะครับ ราคาของ JAS สาม บาทนะครับ ก็ แต่ว่ามันจะใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับ JAS ถ้าถ้าท่านนักลงทุนที่ชอบใจที่จะใช้เวลาสั้นๆ ก็ตัวนี้อาจจะใช้ประมาณสัก สองสาม ภายในเดือนนี้นะครับ กับเดือนหน้านะครับ ก็จะเป็นมกรานะครับ ต้นปีนะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นไปที่ สาม บาท อันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ ถ้าเกิดท่านเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองนะครับ แต่ว่า เราเก็งกำไรว่าเข้าเก็งกำไรตัว JAS เอาไว้นะครับ เราก็รอดูว่าถ้ามันลงมาต่ำสุดอาจจะต่ำที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ ดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับ มันก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปแล้วมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไม่แน่ตอนบ่ายอาจจะพุ่งขึ้นก็ได้นะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับสำหรับ JAS คือรอซื้อที่ราคาต่ำสุดนะครับ ถ้ามันลงมาอีกก็ซื้อได้อีกนะครับ ก็ลองใช้ Money Management ดูนะครับ สำหรับ JAS นะครับยังคงมีโอกาสและเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมนะครับว่า JAS นี่เพิ่งปันผลครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับในหลายเดือนเดือนที่ผ่านมานะครับ เป็นครั้งแรกที่ JAS ปันผลนะครับ เราก็ต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เก็งกำไร JAS นี่นะครับ แล้วก็แนะนำให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ก่อนอื่นจะทำตามเรานี้ท่านต้องพิจารณาดูเยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคส่วนตัวนะครับ อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองนะครับ ถัดมานะครับตัว Rabbit นะครับ Rabbit วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ไปดู สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี แล้วก็ ดี พี เอส ไม่มี ถือว่าแล้วก็มี อี พี เอส ติดลบอีกต่างหากลบอยู่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้สี่หนึ่ง สตางค์นะครับ ก็เป็นกำไรสุทธินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะทำยังไงกับตัวนี้ดีนะครับ Rabbit Holding นะครับ ไปดูกราฟกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เขาไม่มีจุดใดๆให้น่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขา sideway ไปด้านข้างนานๆแบบนี้นะครับ เขามีโอกาสที่จะพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นราคาอาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปเส้นสองร้อยวันที่ราคา ห้าสิบแปด หรือ ศูนย์จุดห้าสี่ หรือ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ดูตัวนี้นะครับ จังหวะของการเคลื่อนที่ ขยายขึ้นมาดูนะครับว่าเขามีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับกำลังจะพุ่งขึ้นไปที่ สี่สิบสอง ถ้าเขาสามารถพุ่งไปต่อที่ ห้าสิบ โอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับ แต่ในจังหวะตอนนี้ให้ให้รอดูจังหวะก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้านะครับ แม้ว่าเขาจะดีดขึ้นไปที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ก็ตามนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ ยัง sideway ขึ้นไป แต่ว่า volume การขายนะครับ มี volume การขายอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์แปด million นะครับ คือ volume ส่วนใหญ่เป็น volume ขายนั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็ให้จับตาดูและปิดนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ ถ้าจะเข้านะครับ ถ้าจะเข้าก็คือต้องรอ เอ็ม เอ ซี ดี ให้หักขึ้นนะครับ ต้องเป็นขาขึ้น แล้วก็ ออสซิโลสโคปก็คือจังหวะการ sell ในการซื้อนะครับ ต้องเป็นจังหวะบวก เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังคงตกอยู่ใน สถานการณ์ขาลงนะครับ ก็ยังคงต้องจับตาดูและปิดกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ลืมดูดู volume นะครับ ใน volume ที่เข้าเช้านี้นะครับ บ้านปูนั้นมี volume เข้ามา เจ็ดสิบสามจุดสามศูนย์ million นะครับ แล้วก็มี value อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง million นะครับ แล้วก็ JAS นั้นก็มี volume เข้ามาทั้งทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้าน million นะครับ หรือ เจ็ดสิบ million นะครับ แล้วก็มี มี value อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ million นั่นเองนะครับ แล้วก็ Rabbit ก็มี volume อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็มี value อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามห้า million นั่นเองนะครับ มาที่ตัวที่ สี่ นะครับ ก็คือ บ้านปูไอ้ไม่ใช่ครับ True นะครับ True นะครับ True นะครับ เช้านี้ก็ลดลงไป ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ลงมาอยู่ที่ ห้าบาทสิบ สตางค์นะครับ ยังคงจะต้องลงได้ต่อนะครับสำหรับ True นะครับ เพราะอะไรครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งที่ที่ผ่านมายังลงไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังคง sideway down ลงไปได้เรื่อยๆนะครับ ไปดูกราฟของ True นะครับว่าเราควรจะเข้าได้หรือยังนะครับ สรุปก็คือ True ยังคงลงได้ต่อนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway down ปกติเขาจะดีดกลับขึ้นมาที่เขาลงไปที่ ยี่สิบ นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ยี่สิบ หรือต่ำกว่า ยี่สิบ แล้วมันจะเด้งกลับขึ้นมา เพราะนั้นต้องรอต่อไปนะครับ เพราะว่า volume volume ยังคงเป็น volume ขายนะครับ อยู่ที่ สี่สิบจุดห้าหก million นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ถึง เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope นะครับ ยังเป็นฝั่งลบนะครับ ยังอยู่ฝั่งติดลบนะครับ ยัง sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า True ยังคงจะต้องลงต่อ และเราก็ต้องรอต่อไปนะครับ รอดูต่อไปว่าเขาจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาได้ตอนไหน เราจะเห็นได้ว่าถ้าถ้าจะดีดกลับขึ้นไปต้องดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ดีดกลับหรือหักขึ้นมาเมื่อนั้นเราก็ค่อยเข้านะครับ ไม่สายนะครับท่านลงทุนครับ เพราะจังหวะถัดมานี่เขาจะหลังจากที่ถ้าเราดูจาก life cycle คือเขาไปที่มาที่มาจากที่จุดสูงสุด แล้วก็ลงมาจุดต่ำสุดเนี่ย แล้วเขาก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้น ตอนนี้จังหวะของเขายังเป็นจังหวะขาลงนะครับ แล้วก็ให้เรารอจังหวะนี้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีข่าวดีเข้ามา เพื่อที่จะผลักดันราคาขึ้นไปที่จังหวะสูงสุด ก็คือเป็นจังหวะที่เราเก็งกำไร เพราะนั้นต้องจับตาดูถูนะครับว่าเขาจะสามารถลงไปต่ำที่ราคา ห้า บาทหรือ สี่จุดแปด บาท ได้อีกต่อไปได้อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น True ก็ต้องต้องต้องดู True ให้ดีๆนะครับว่าเขาจะลงไปได้อีกหรือเปล่านะครับ หรือเขาจะดีดกลับขึ้นมานะครับ เราก็ต้องดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เป็นประโยชน์กับเรานะครับ ท่านก็รอจ้องจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี ให้ดีนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ เอ็กซ์ พี จี นะครับ เอ็กซ์ พี จี นะครับ หลังจากที่ รอรอรอเขาเรียกอะไรเงินบาทดิจิตอลนะครับ ว่า เอ็กซ์ พี จี นี่จะได้ทำเงินบาทดิจิตอลแต่ตามรอยของคุณเศรษฐาหรือเปล่า แต่คุณเศรษฐาก็ออกมาย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ว่าไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันไม่เอาค่าตงไม่ทำค่าตงนะ แต่ว่า เอ็กซ์ พี จี ถ้าเกิดได้ทำหรือได้ได้เจียด หรือได้ทำค่าตงแล้วก็ก็ก็จะได้ค่าตงระดับหมื่นล้านนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับใน เอ็กซ์ พี จี นะครับ คือบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่มีมูลก็ก็จะไม่มีการออกข่าวออกมานะครับเพราะนั้นต้องจับตาดูข่าวต่อไปนะครับสำหรับ เอ็กซ์ พี จี แต่ว่าวันนี้นั้นนะครับลบไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ย่อมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด สตางค์นะครับ ไปดู สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกกลับฟื้นคืนขึ้นมาได้ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไปหกให้บวกมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัยนะครับ มี พี อี อยู่ตั้ง สามร้อยยี่สิบเก้า เท่านะครับ แล้วก็ไม่มียิวไม่มีการปันผลนะครับ แต่ว่าสิริ สิริที่เป็นเจ้าใหญ่นี่ก็ยังคงซื้อนะครับ หมายความว่าเขายังคงถือหุ้นของ เอ็กซ์ พี จี นะครับ มันก็น่าสงสัยนะครับว่า เอ็กซ์ พี จี นี่บอกว่าไม่เกี่ยวกับเงินบาทดิจิตอล แต่ว่าดูแล้วทำไม สิริต้องเข้ามาซื้อเอาไว้นะครับ แล้วก็ ซี อี โอ ของ เอ็กซ์ พี จี ก็ได้ลาออกไปเป็นผู้ช่วยของท่านนายกนะครับ ซึ่งแหมมันก็ดูกัน มันก็ดูติดตามหมายว่ามีความสอดคล้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนตัว เอ็กซ์ พี จี นี้ แต่ว่าถ้าเราไปดูในกราฟของการเคลื่อนที่ของ เอ็กซ์ พี จี เขาก็จะค่อยๆทำ ทำ ทำ เขาเรียกอะไรนะ ทำ quarter ให้ทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไป ก็จะ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ หลังจากที่เขาย่อมานาน เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ก็จะค่อยๆอาจจะตอนนี้ก็คือเขาเจอแรงต้านจากเส้นสองร้อยวันนะครับ ก็เลยไม่ยังไม่สามารถที่จะพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูจาก indicator ก็บ่งบอกว่า มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบสี่ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง Sideway อยู่เหนือนะครับ เหนือ เหนือเส้น Signal นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งทะลุแล้วก็ทำกำไรในทันทีทันใดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ยังคงไม่พุ่งทะลุเพราะว่า volume ยังคงเป็น volume สีแดงนะครับ อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามศูนย์ million นั่นเอง แต่ว่าถ้า ถ้านักลงทุนสนใจแล้วให้ความสนใจพร้อมใจกันเข้ามาแล้วก็ทำราคาให้พุ่งทะลุขึ้นไป ก็ถือว่าจะเป็นตัวที่ทำกำไรต่อไป เราต้องดูตัวสิริด้วยนะครับ ถ้าสิรินี้ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ได้ต่อยังไงก็ลองดูกันก่อนนะครับ ดูที่กราฟของสิรินะครับ จังหวะของกราฟของเขาก็คืออาจะ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัว เอ็กซ์ พี จี ก็มีโอกาสที่จะ sideway down ลงมาเช่นเดียวกันนะครับ ราคาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าเจอเส้นต้านทานก็คือเส้นสองร้อยวันนะครับ อยู่บนหัวนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเราก็ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี ว่ามันโค้งลง อาร์ เอส ไอ โค้งลง เพราะฉะนั้นราคาก็จะโค้งลงมา เพราะฉะนั้น ถัดถัดไปนี่ก็ หลังจากที่เขาแอบสูงขึ้นมาได้ เพราะจังหวะถัดไปก็อาจจะต้องโค้งลงไปตามจังหวะของ การเคลื่อนที่ของ indicator นะครับ เราก็ดูได้ง่ายแบบนี้ แล้วก็ดูที่ volume นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นชาวดอยก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าราคาจะลงได้ต่อได้อีกนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ คือหุ้นหุ้นมันเป็นหุ้นต่อเนื่องหรือหุ้นเกี่ยวข้องกัน เราก็ต้องวิเคราะห์วิจัยไปด้วยกันนะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่านำมาเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่า ท่าน กำลังทำอะไรอยู่ และท่านจะได้กำไรจากการที่ราคาเป็นอย่างไร เราต้องรอรับแล้วก็รอช้อนนะครับ นี่คือเราสนับสนุนให้ ใช้ คือเป็นนักลงทุนต้องต้องรู้จักจังหวะและโอกาสแล้วก็เวลาเข้าให้ถูกนะครับ เข้าให้เป็นแล้วออกให้ถูกนะครับ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดติดตามกด ไลค์แล้วก็กด กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ในตอนนี้เรามี Super Chat ท่านสามารถที่จะ คอมเมนต์แล้วก็ บริจาค donate ผ่านเข้ามาทาง ทาง Super Chat นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงซะทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้กับเราเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ท่านก็เข้ามาดูแนวโน้มการวิเคราะห์ต่างๆ ว่ามันมีโอกาสมีเหตุผลใด ๆ ที่จะทำให้ทำกำไรให้กับท่านหรือเปล่านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ